ถือเป็นอีกหนึ่งงานพิธีบวงสรวงวัตถุมงคลที่จัดขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่ไม่ซ้ำใครและยังถือเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะคะสำหรับกิจกรรม Success ศักดิ์สิทธิ์สำเร็จทุกประการปี 2567 มูเตลูยี่พามูรับความสำเร็จขอพรความรักกับพิธีบวงสรวงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาที่เดียวในประเทศไทย วอลเปเปอร์เสริมดวงนาคเกี้ยว 888 พญานาคสีทองรับปีมังกรทองนะคะผลงานการ collab ระหว่าง 2 ศิลปิน มหายันรวยอาจารย์ดร.ไพโรจน์ รื่นวิชาและอาคารคิวจีรวุฒินะคะศิลปินพุทธศิลป์ผู้ชนะรางวัลระดับโลกพร้อมจี้นาคเกี้ยว 888 นะคะร่วมกับอีก 3 องค์มหาเทพศักดิ์สิทธิ์วอลเปเปอร์มงคลมือถือนะคะพระพรวิชัยพิฆเนศพร้อมจี้พระพรวิชัยพิฆเนศนะคะไปเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยมีครูนุ่นนี่นะคะแห่งบ้านสายมูไฮเทคร่วมด้วยอาจารย์มุ้ยหูทิพย์นะคะคุณชาญยุทธนะคะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกรุงเทพมหานครเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะก็สำหรับในงานจัดงานครั้งนี้นะคะก็จริงๆแล้วเป็นถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะในการจัดพิธีบวงสรวงนะคะซึ่งครูนุนี่นะคะมูเตโลยี่บ้านสายมูไฮเทคของเรานะคะก็มีการจัดทำรายการที่เป็นในเรื่องของการพาไปมูตามสถานที่ต่างๆในประเทศไทยเรียกได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะคะเพื่อให้ชาวต่างชาติเนี่ยเขาสนใจแล้วก็มีในเรื่องของการแต่งชุดไทยด้วยเรียกได้ว่าเดี๋ยวเข้าธีมกันแน่นอนเลยในเรื่องของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและสำหรับในวันนี้ค่ะก็มีในเรื่องของการบวงสรวงด้วยนะคะโดยมีนาคเกี้ยว 888 นะคะก็เป็นวอลเปเปอร์นาคเกี้ยวที่ทางมูเตโลยี่เราจัดทำอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีการออกคอลเลกชันที่เป็นพญานาคแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีในส่วนของคอลเลกชันอีกถึง 3 คอลเลกชันเดี๋ยวให้อาจารย์คิวอธิบายนิดนึงค่ะ
ครับสำหรับ3คอลเลคชันนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยนาคเกี้ยว 888 นะครับที่เป็นคอลเลคชันแรกของเรานะครับแล้วต่อมาก็จะเป็น องค์พระพิฆเนศนะครับ ต่ออันที่ 3 ก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณบรมทรัพย์นะครับผม
ค่ะ ใช่ซึ่งต้องบอกว่าของในส่วนของตัวที่เป็นองค์พระพิฆเนศเนี่ย
ครับผม
เราก็ได้มีการขึ้นถวายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องบอกงี้เลยว่าในส่วนของวันนี้พิธีเข้มขลังมงคลและศักดิ์สิทธิ์เป็นพิธีที่เราได้เบิกเนตรในการบวงสรวงในการกระทำพิธีในวันนี้ ผมอาจารย์มุ้ยหูทิพย์นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่อาจารย์อยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้ว่า ความเป็นมงคลหลายคนไปมูในที่ต่างๆ ไปมูแล้วสำเร็จบ้าง ไม่สำเร็จบ้างก็อาจจะโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เราลืมมองกันไปว่าเราควรจะทำอย่างไรให้ไหว้พระให้ถูกที่ทำพิธีให้ถูกทาง จึงจะเกิดความสำเร็จ วันนี้จึงเป็นอีกหนึ่งพิธีที่อาจารย์เชื่อว่าหลายคนก็อยากจะรู้ว่าอาจารย์บวงสรวงไปแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราบ้างนะครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่าทั้ง 4 อย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนาคเกี้ยวนะครับ พระพิฆเนศองค์ท้าวเวสสุวรรณรวมไปถึง องค์พ่อปู่ฤาษีมหาฤาษีที่จะทำให้ทุกคนทุกท่านได้บังเกิดทรัพย์นะครับรวมไปถึงความรักความเมตตา
ค่ะ
อาจารย์ให้มงคลในวันนี้นั่นก็คือณเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดี แล้วก็ยะเอ็นดู ที่เรียกกันว่าใครเห็นใครทัก ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครเมตตาด้วย ต้องบอกว่าทิพยสถานเรือนเจ้าพระยาครุยแห่งนี้ที่อำนวยความสะดวกให้กับเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระทำพิธีนะครับ วันนี้เข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ไม่มีที่ไหนนะครับ ต้องบอกว่าอาจารย์มุ้ยจับมือกับคุณนุ่นนี่แล้วนะครับ ว่าเราจะประกอบพิธีอันเป็นมงคล โดยได้เสริมกำลังนำทัพจากกรุงเทพมหานครรวมไปถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เราต้องขออนุญาตให้ทางท่านผอ.ได้อธิบายรายละเอียดเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยครับ
ครับสำหรับการท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานครเนี่ยเราเรียกว่าศรัทธามหานครนะครับเพราะเป็นเมืองที่มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงศรัทธาไว้จำนวนมากนะครับแล้วก็งานนี้ต้องขอชื่นชมทั้งผู้ที่ร่วมกันทั้ง3ฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นมูเตลูยี่นะครับอาจารย์มุ้ยหูทิพย์แล้วก็ซิลเวอร์สโตนนะครับที่จัดแพ็กเกจโปรแกรมดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็การจัดกิจกรรม ไหว้หรือว่าบวงสรวงแม่น้ำเจ้าพระยาในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็เป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับนอกจากได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ได้ทั้งความทำพิธีกรรมที่เพื่อความเป็นสุขสบายใจด้วยนี่นะครับแล้วก็ยังได้ท่องเที่ยวในเมืองไทยด้วยได้ท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานครด้วยก็เป็นเส้นทางที่สุดยอดมากนะครับขอชื่นชมครับ
ใช่ค่ะ บริษัทนะคะชื่อบริษัท Soft Debut นะคะก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของเว็บไซต์แอปพลิเคชันนะคะก็เป็นในเรื่องของผู้นำทางด้านเทคโนโลยีเว็บไซต์ได้มีการทำในเรื่องของเว็บไซต์นะคะที่เป็น e-commerce ชื่อว่า yomlet.com ถ้าสำหรับเซียนพระเครื่องทั้งหลายจะต้องทราบเว็บนี้เป็นเว็บประมูลพระเครื่องอันดับหนึ่งโดยบริหารงานโดยคุณอุ๊กรุงสยามนะคะก็คุณนุนี่ก็มีโอกาสในการที่ช่วยบริหารจัดการในเรื่องของเว็บไซต์มาสู่สายมูที่เป็นไฮเทคหน้าจอวอลเปเปอร์นั่นเองนะคะก็เรียกได้ว่าการมูด้วยวอลเปเปอร์มันเป็นการมูที่เหมือนกับเราเห็นภาพนะคะพอเราเห็นภาพแล้วเนี่ยมันก็เกิดความศักดิ์สิทธิ์ในใจของเราด้วยนะคะได้มีองค์เทพที่เราเคารพนับถือผ่านหน้าจอมือถือซึ่งปัจจุบันทุกคนอยู่กับหน้าจอมือถือแน่นอนซึ่งคุณนุนี่ก็เล็งเห็นในจุดนี้ก็ได้นำงานพุทธศิลป์นะคะของอาจารย์คิวค่ะมาบรรจุอยู่ในวอลเปเปอร์แล้วก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์มุ้ยด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีการออกคอลเลกชันที่เป็นเครื่องประดับซึ่งก็เหมาะกับผู้หญิงยุคใหม่นะคะที่ชอบความสวยแล้วก็ความมูด้วยก็นำมาสู่สายมูไฮเทคก็ฝากติดตามช่องครูนุนนี่โมเดลลี่ด้วยนะคะจริงๆตอนนี้นะในธุรกิจนะคะที่เป็นเทรนด์ยุคนี้เลยถ้าเกิดว่ามีการตามเทรนด์ในเรื่องของ business เนี่ยธุรกิจทุกอย่างสามารถเข้าสู่สายมูได้หมดเพราะมันเป็นในเรื่องของความเชื่อแม้แต่ในเรื่องของอาจจะเป็นน้ำหอมหรือว่าเครื่องประดับระดับโลกเขาก็ทำในเรื่องของความเชื่อหมดแล้วการขับไล่พลังงานลบต่างๆเป็นในส่วนของสิ่งที่ต้องการดึงดูดความที่เป็นความเป็นมงคลพลังงานบวกหาเราดังนั้นทุกธุรกิจสามารถทำสายมูได้หมดแต่ของคุณนุนี่คือมูสุดๆเลยนะคะดังนั้นปังที่สุดก็คือมาทางนี้ได้เลย จริงๆต้องบอกว่าโดยปกติเป็นคนสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของความมูเรามีอยู่แล้ว จริงๆ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นตัวตนของเรานะคะ แล้วเราก็ได้มีการนำเสนอออกมาให้ทุกคนที่อยากที่จะหาความมูความปัง เอ๊ะคุณนุ่นนี่มูยังไงทำไมปังจัง ก็เลยมีการนำขึ้นมาให้ทุกคนเห็นว่าอ่ะไปมูตามวัดยังไงนะคะ สวดมนต์ไหว้พระให้ถูกต้องแบบไหน มีงานศิลปินสวยๆแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนได้หยิบจับแล้วก็เข้าถึงแล้วก็สัมผัสความมูไปด้วยกัน ติดต่อได้ที่ Line @muteroyi นะคะ เดี๋ยวจะให้ขึ้นไว้ให้นิดนึงนะคะ ก็สามารถที่จะ มาดาวน์โหลด wallpaper ได้นะคะ หรือว่าอยากจะจองในเรื่องของตัวจิวเวลรี่อันนี้ก็สามารถที่จะมาจองได้เช่นกัน จริงๆแล้วมันเป็นในเรื่องของความเชื่อนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของความคิดนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีความคิดที่ดีความเชื่อที่ดี มันสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆ ได้ประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการที่เราใช้ในเรื่องขององค์เทพต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการไหว้พระสวดมนต์เหล่านี้นะคะ
พิธีกรรม
จูงจิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้น ดังนั้นทุกอย่างที่ทำเนี่ยถือว่าดีหมดเลย แล้วก็สามารถที่ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยมีจิตใจที่ดีนะคะ มีความศรัทธาในองค์เทพก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ทุกคนค่ะ
ก็ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของสายมูช่วงนี้กำลังดังมากเลยในเรื่องของพิธีกรรมการทำพิธีรวมไปถึงศาสตร์ต่างๆ ที่เป็นศาสตร์ของเมืองไทยนะครับ จริงๆอาจารย์ต้องบอกว่าเราจะทิ้งไปไม่ได้เลย อันนี้เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ต้องฝากฝั่งทางการท่องเที่ยวไว้ด้วยว่าศาสตร์ของเรื่องของสายมูเนี่ยเป็นมงคล อาจารย์เชื่อว่าการไหว้พระให้ถูกที่ทำพิธีให้ถูกทางจึงจะเกิดความสำเร็จทันปรารถนา เราไม่ได้งมงาย เพียงแค่ว่าเรามีความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การที่เรามีความศรัทธาแล้ว เรามอบความศรัทธานั้นอย่างถูกต้องถูกที่ถูกทาง ถ้าเรามอบอย่างถูกต้องถูกที่ถูกทางแล้ว ความสำเร็จสัมฤทธิ์ผลเกิดขึ้นกับเราแน่นอนครับ เดี๋ยวให้ฝั่งทางกรุงเทพ
ครับ ก็สำหรับความเชื่อก็คือความศรัทธา ความศรัทธาก็เป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะทำอะไรถ้าเรามีความศรัทธาเรามีความเชื่อแล้วเราก็เหมือนมีสิ่งมีกำลังใจให้เราทำกิจการต่างๆ ได้ลุล่วงประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นในฐานะที่ทางบริษัทเนี่ยก็เป็นการนำเอาเทคโนโลยีนะครับมาผสมผสานกับความเชื่อ ซึ่งผมว่ามันก็เป็นมิติใหม่นะครับแล้วจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับโลกที่สามารถจะเคลื่อนไปพร้อม ๆ กันได้ ไม่ว่าจะเป็นศรัทธาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีนะครับ เพียงแต่ว่าเรารู้จักใช้ให้มันเหมาะสม เพราะฉะนั้นก็สำหรับท่านใครที่อยากจะเดินทางแบบนี้นะครับ ก็นี่เลยฮะติดต่ออาจารย์มุ้ยก็ได้นะครับสมูเตลูยี่ก็ได้นะครับ
ครับผม
ก็เป็นธุรกิจที่สร้างสรรค์น่าสนใจครับ
ก็ขอฝากวอลเปเปอร์มงคลนะครับทั้งทุกคอลเลกชันของ
ครับผม
มูเตโลยี่นะครับแล้วก็ในส่วนตัวเนี่ยผมก็เชื่อเรื่องความเชื่อนะครับเพราะว่าความเชื่อนี่คือการสร้างแรงดึงดูดการมีความเชื่อที่ดีนะครับก็ทำให้เราสร้างหรือดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตเราได้นะครับผมก็เชื่ออย่างนั้นนะครับผม